Saiyakun Family.
皆さんこんにちは สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้ไซยคุงอยากสอนภาษาญี่ปุ่นให้ด้วยค่ะ มาเริ่มเลยค่ะ คำแรกนะคะ เบนจิค่ะ ม้านั่งค่ะ ต่อไปก็โกมิบะโคะถังขยะค่ะ ดูเหมือนว่าไซยคุงก็ยังอยากเล่นกับคุณไก่ต่อนะคะ มาตะอาโซบิไตค่ะ อยากเล่นอีก เดี๋ยวไซยคุงพาไปร้านอาหารญี่ปุ่นก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เขาพักเที่ยงค่ะ ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าออกนะคะ เรียกว่าเดอิริกุจิค่ะ อุ๊ยไซยคุงสะดุดด้วยค่ะ ซึมาซุยจัตตะแปลว่าสะดุดนะคะ พ่อจะช่วยพยุงไซยคุงค่ะ แต่ไซยคุงไม่ให้ช่วยค่ะ ไดโจบุ ไม่เป็นไร จากนั้นก็เดินกันต่อค่ะ สนามหญ้าที่นี่กว้างมากเลยค่ะ พ่อจะให้ไซยคุงวิ่งตามค่ะ เอ้าหกล้มอีกแล้ว โครอนจัตตะแปลว่า ล้มซะแล้วค่ะ ทัสึเคเตะช่วยด้วย แต่ไม่ร้องไห้นะคะ นักคาไนโย ตอนนี้พ่อก็จูงมือไซยคุงเดินไปด้วยเลยค่ะ กลัวหกล้มอีก อยู่ดีๆไซยคุงก็ไม่ให้พ่อจูงมือแล้วค่ะ เขาจะไปไหนอีกเนี่ย โซจิโนะโฮไงทางนั้นดีกว่าค่ะ เอาคราวนี้กิ้งใหญ่เลยค่ะ พ่อวิ่งมาช่วยไม่ทันเลยค่ะ ดีที่ไม่ร้องค่ะ คราวนี้พ่ออุ้มเลยค่ะ กลัวหกล้มอีก ชิมไปชิไนเดะไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะไซคุงก็เล่นรถกับพ่อค่ะ คุรุมะรถยนต์ค่ะไซคุงชอบเล่นรถที่สุดเลยค่ะ กับข้าวมาแล้ว นี่เป็นชุดข้าวหน้าเทมปุระของแม่ค่ะ ส่วนนี้เป็นโซเมงเย็นของพ่อนะคะ ของหวานของแม่ค่ะ เดซาโตะค่ะ น่าทานไหมคะ โออิชิโซ น่าอร่อยค่ะ นี่เป็นสนามเด็กเล่นค่ะ มันใหญ่น่าเล่นดีไหมคะ ของเล่นเยอะมากเลยค่ะ แต่ไซคุงยังเล่นไม่ได้ค่ะ ลองพาไซคุงเดินขึ้นมาเล่นดูค่ะ ว่าจะเป็นยังไง เขาก็ได้แค่เดินไปเดินมาเฉยๆค่ะ ยังเล่นไม่ได้จริงๆด้วย ไซคุงกำลังรอพ่อค่ะ ให้พ่ออุ้มขึ้นไปข้างบนค่ะฮายาคุไวไวโกเมนนาไซขอโทษ เพราะไซคุงยังปีนไม่เป็นค่ะ ดูทำหน้าทำตาสิคะ เหมือนกำลังสงสัยอะไรอยู่เลยค่ะ ฝากติดตามชมตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ